สวัสดีครับทุกคนกลับเข้ามาพบกับช่องบอร์ดเกมวันเดอร์ r นะครับวันนี้ผมจะมาอยู่ในช่วงท็อป10นะครับเราจะมารีวิว10อันดับนะครับเกมที่มีเรนกิ้งสูงสุดนะครับโดย10เกมนี้ไม่ใช่เกมอะไรเลยครับเป็นเกมที่มีธีมของ r i กแอนด์มอร์นั่นเองต้องบอกก่อนนะครับว่าจากจำนวนทั้งหมดเนี่ยมันมีเกือบ30-40เกมเลยนะที่เป็นแบบ ล i กแอนมอร์ตีนะครับแล้วก็ผมจะจัดอันดับนะครับเป็นตามแรคงเนาะว่าแต่ละเกมเนี่ยเป็นเกมอะไรบ้างนะครับมากันที่อันดับที่10นะครับโดยเกมนี้นะครับจะเป็นเกมล i กแอนมอร์ t ี้นะครับเดอะมอร์ตี้โซนดา์เกนะครับโดยเกมนี้ออกมาตั้งแต่ปี2019นะครับอยู่ในอันดับโดยรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่อันดับ13,618นะครับเป็นเกมที่เป็นแนวแบบว่าโ o รแอนไรท์นะครับก็จะเป็นแบบว่า เหมือนเราก็มีตัวของลูกเต๋านะครับแล้วก็มีตัวของการ์ดแบบว่าเป็นตัวคาแรคเตอร์อะไรต่างๆแล้วก็จะมีแบบว่าภารกิจมีอะไรเงี้ยซึ่งก็จะเป็นเกมแบบง่ายๆครับไม่ต้องมีแมคาีนิกอะไรเยอะๆนะครับก็จะต้องใช้แต้มของลูกเต๋านี่ในการแบบดําเนินเกมนะครับโดยเกมนี้ก็เวทอยู่แค่1เองนะครับแล้วก็เล่นได้2อถึงสคนครับผมมาที่อันดับ9นะครับโดยอันดับนี้นะครับเป็น Li กและมอตตี้เดอะลิกส์มัตส์บีครีสซี่มัลติเวิร์สเกมนะครับ ก็จะเป็นไอตัวของเอพิโซดที่แบตเตอรี่รถยนต์เจ้าปัญหานะครับก็คือที่มันจะเป็นแบบว่าโลกซ้อนโลกซ้อนโลกซ้อนโลกเข้าไปนะครับซึ่งมันจะมาจากเอพิโซดที่ชื่อว่าเนี่ยแหละ The Lix Must Be c a a e y นะครับโดยเกมนี้นะครับก็จะเป็นแนวแบบว่าเป็นเมคนิกที่จะมีแบบแอคชั่นพอยส์นะครับแล้วก็จะมีแบบว่าการใช้พลังของตัวละครนะโดยเขาจะมีแบบว่าให้ในแต่ละรอบเนี่ยเราต้องพยายามทําให้แบบ g e n e r เลตพาวเวอรให้ได้ประมาณนั้นนะครับซึ่งถ้าคนที่ดู EP นี้มาแล้วเนี่ยก็จะค่อนข้างแบบอินนะครับโดยเกมนี้ก็เวท2.5นะครับเป็นเกมที่แบบว่าเป็นการแบบคิดนิดน,นึงเนาะคือก็ตามตามทีมเกมเลยนะครับแล้วก็เล่นได้ประมาณ2-4คนนะครับอันดับที่8นะครับมาในเกม Lick and m o r t y The เ i c k Shank Ridemption Deck Building g เกมนะครับโดยเกมนี้ออกมาในตันปี2018นะครับอันดับที่11,775นะครับคือชื่อเกมก็บอกอยูนแล้วว่ามันมาจากว่าไอตัวของชอแชงรี e m p t i o n ใช่ไหมซึ่งต้องบอกกันว่ามันเป็นการ์ดเกมครับแล้วก็เป็นแบบว่าเหมือนเป็น e c นะ็ Building อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวเกมที่ให้มานะครับอย่างที่ผมบอกไปมันเป็น e c ็ Building ใช่ไหมก็จะมีตัวของการ์ดเนี่ยเยอะมากนะครับ80กว่าใบเลยนะครับก็จะมี ตัวของคอมโพเนนต์อื่นๆอีกมันเล่นได้2อถึงหคนนะครับแล้วก็เวลาเล่นก็ประมาณ45นาทีชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้ครับอันดับที่7นะครับ lick and morty h a l l e t ds นะครับโดยเกมนี้คือมาออกในปี2017เนาะอันดับอยู่ที่1 2 0 4ครับผมเป็นเกมที่เขาเรียกว่ามันเป็นแนวแบบแอคชั่นคิวนะครับการดับติ้งเวอร์เกอร์เพรสเมนต์นะครับคือจะเป็นแบบไมค่คณิตแบบนั้นแต่ว่าลักษณะมันก็เหมือนกับแบบมันต้องเปิดไอเปิดพอร์ทัลนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าไงทำคะแนนให้ได้มากสุดนะครับแบบว่ามันจะมีเรื่องของด i เมนชันพอร์ทัลอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเวลาการเล่นก็จะคล้ายๆกับว่าจะต้องเป็นเก็บเป็นความลับนะว่าแบบว่าเราจะไปที่พอร์ทัลไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งค่อนข้างเป็นเหมือนสต r a t จ g y p ี้ปาร์ตี้เกมนะครับอันดับที่6นะครับคือเกมนี้เลยครับผม Lick and Morty Anatomy Park นะครับเป็นอันดับที่7554นะครับเลทเป็นความยากเนี่ยประมาณ2.29นะครับคือ ก็อบอกว่าเกมนี้ผมเคยเล่นละคือเกมก่อนนนี้ก็คือต้องดูวิดีโอรีวิวใช่ไหมว่ามันเล่นประมาณไหนแล้วก็สรุปมาให้ก็อันนี้เคยเล่นครับก็มันจะเป็นตัวของเอพิโซดที่มันจะเป็นเ i ็กแอนด์มอร์ตี้อ m นาต r มมันจะเล่นแบบ j u เลสิตพาร์ k ประมาณนั้นครับแต่ว่าอันนี้คือแบบมันจะสร้าง ตัวของเหมือนเป็นเป็นส่วนสนุกอะที่อยู่ในร่างกายของคนนะครับแล้วก็เกมนี้ก็จะออกแนวแบบว่าเหมือนแอดเวนเจอร์ครับเป็นติปบิวติงจิงเอนก์ดก์ดบิวติงนะครับแล้วก็มีลูกเต๋านะครับแล้วก็มีของกริดมูฟเมนต์ประมาณนั้นนะครับเป็นแบบว่าเป็นแผ่นทายประมาณนั้นแล้วก็ถ้าคนชอบตอนนี้แล้วก็เรามีเขาชอบแบบทาวเพสเมนต์อะไรพวกนี้ก็น่าจะชอบเกมนี้ครับผมอันดับที่5นะครับมากันครึ่งทางนะครับสำหรับเกม m u n c h k ินนะครับล i กแ and Morty นะครับโดย ออกมาในปี2017นะครับเกมนี้ก็มันเป็นเกมในซีรีส์ของ m ั n c h k i n นะครับโดยอยู่อันดับที่6,935นะครับมีเวท1.43ถือว่าเป็นเกมที่เล่นไม่ยากนะครับซึ่งเล่นกันน่าจะได้แบบทุกเพศทุกวัยนะครับก็เป็นแนวแบบเป็นการ์ดเกมเลยเนาะเป็นแบบแนวเทคแดนนะครับแล้วก็ครับมันจะมีตัวละครให้เราเล่นเนาะก็จะมีตัวไซบอร์กมีตัวเอเลี่ยนมีตัวอะไรเงี้ยแล้วก็มี แน่นอนคือ Rick and Morty ใช่ไหมครับก็จะมีตัวของ Rick เอง Morty b e บดเจอรี่ซัมเ r นะครับแล้วก็จะมีตัวโปรดของผมนะครับก็คือมิสเตอร์บูปี้บัตโฮนะครับก็ดูครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับแบบว่าไปถึงเลขสิ0ก่อนกันอันดับ4ครับผม Rick and Morty t h e Pickle r i c k Game นะครับซึ่งไอตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมชอบมากคือแค่ดีไซน์กล่องแม่งก็เจ๋งแล้วนะครับโดยมีเวทที่ 1. น่นะครับอยู่ที่ อันดับ6,472นะครับจากเกมทั้งหมดนะคือเกมนี้คือตัวกล่องโดดเด่นมากครับแล้วก็จะเป็นตัวของไอตัวเอพิโซดที่เป็นพิคอค์ลิกก็คือตัวของตัวลิกเนี่ยเขาแปลงตัวเองไปเป็นตัวพิคอครับไปเป็นแตงกวาดองนะครับแล้วก็ไปเจอกับดีชื่ออะไรนะชื่อจักกัวใช่ไหมเป็นแบบว่าเป็นสายลับเป็นแบบนักสู้เหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายก็แบบเกิดอะไรขึ้นต่างๆนานามากมายครับแล้วก็ยิงกันยิงกันแบบ เหมือนเหมือนจอห์นวิกงอะประมาณนั้นครับก็จะเป็นแนวแบบว่าเป็นทาวเพสเมนต์เหมือนกันนะครับใครที่ชอบเกมแนวแบบเหมือนแบบแอคชั่นสู้กันนะแล้วก็มีแอคชั่นต้องบูมมีการบูมกันมีตัวของทาวเพสเมนต์นะครับแล้วก็ชอบตัวมินิเจอร์น่ารักน่ารักนะครับมันไม่น่ารักหรอกมันเรียกเอาใช้คำว่าเท่แล้วกันนะครับก็ไปจองกันได้นะครับสำหรับเกมพิกเกอร์ลิสครับผม อันดับ3นะครับเข้ามาที่ใกล้กับอันดับ1มากแล้วตอนนี้คือเกม Funko w o r s Strategy Game นะครับ Rick and Morty 100นะครับซึ่งออกในปี2019นะครับอยู่อันดับ6,246นะครับเกมเวท2เกมเล่นไม่ยากครับเป็นเกมเล่น2คนนะครับเล่น2คนเท่านั้นนะครับเล่น1คนไม่ได้3คนไม่ได้ครับผมซึ่งจะเป็นเกมแนวแบบ Fighting นะครับจะมีตัว m ิ n ิเจอร์ตัวก็คือจะมีริกกับมอร์ตีนี่แหละ ส่วนไอตัวของเอเลียนกับโรบอทจะให้มันเป็นแค่แผ่นกลมๆงงๆนะครับก็จะมีแผ่นสนามประลองมาสองสนามครับก็จะเป็นแบบว่าเป็นโซนของแบบในบ้านนะครับแล้วก็ตัวสองแบบอาเคดนะครับต้องมีการต่อสู้กันนะครับว่าใครจะใช้ความสามารถแบบไหนนะครับแล้วก็มีเรื่องของการใช้เต่านะครับมาเป็นการแบบเลือกตัวของคอมแบทแล้วก็ดีเฟนต์นะครับซึ่งถ้าอยากหาเกมเล่นกับมอเตเล่น2คนก็แนะนําเกมนี้ครับผม มาถึงอันดับที่2แล้วนะครับเกมนี้คือเกม Rick and Morty Cross Lick Counter of the Lick Kind Deck Building Game มนะครับมาในปี2017นะอันดับ5,704และมีเวทอยู่ที่2เต็ม5นะครับคือจ,จริงๆเกมมันเล่นได้2 5คนนะครับแต่เขาบอกว่าถ้าเล่นได้ดีที่สุดก็ประมาณ3คนนี่แหละคือมันก็จะเป็นตัวของทีมเกมใช่ไหมที่จะมีแบบลิกหลายคนโดยส่วนของลิกที่มันจะมีแบบว่าเป็นหลายตัวละครเงครับก็จะมีแบบว่า ตัวของโพสต์กันนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าไงมันก็จะเอาตัวตัวของลิกที่มีความสามารถอื่นนะครับมอตตี้ความสามารถอื่นเนี่ยครับมาแลกเปลี่ยนได้เป็นแบบว่าเรียกพวกอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็คือในในทีมเนี่ยเราก็จะเห็นครับว่ามันจะมีตัวของแบบตัว e n h a n c e Power นะครับแล้วก็จะมีการ์ดตัวละครนะครับที่แบบว่ามาจากตอนนี้แหละคือ ถ้าใครชอบไอตอนที่มีลิกหลายๆคนนะครับแล้วก็สุดท้ายมันหักมุมยังไงนะครับในเอพิโซดนี้ก็ลองเล่นเกมนี้ได้ครับผมมากันที่อันดับที่1นนะครับคือเกมนี้ผมพราวนะครับคิวเปอร์เซนต์มากก็จะเป็น l เลเกนมอตตี้ทอทัลริกคอร์ด์เกมนะครับอยู่ที่อันดับ3ามพนะครับแต่ถ้านับแค่เฉพาะบทปาร์ตี้เกมเนี่ยอยู่ที่อันดับ314ครับผมเวทอยู่ที่1.57เเกมนี้เป็นเกมแนวปาร์ตี้นะครับที่ผมชอบก็คือแนวดีดักชั่น เดียร์ชั่นก็หมายถึงว่าจะมีคนหนึ่งที่มีแบบเป็นสปายประมาณนั้นนะครับซึ่งในตัวเอพิโซดนี้นะครับคือมันจะมีตัวเอเลี่ยนนะครับที่มันแฝงตัวเข้ามาอยู่ใน Family นะครับของลีกันมอร์ตี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกําจัดมันออกไปให้ได้แต่ว่าไอ้เจ้าตัวเอเลี่ยนเนี่ยมันดันเขาเรียกว่าไงอ่ะมัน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 ใส่ความทรงจําไปครับแล้วก็ สร้างเพื่อนในจินตนาการขึ้นมาแบบเต็มบ้านเลยครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกําจัดให้ถูกคนครับบางทีเราก็จะแบบงงว่าไอ้คนนี้มันเป็นเพื่อนเราจริงจหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแค่ตัวที่เราจรินตนาการนะครับแต่ว่าในเกมนี้ชันก็หมายถึงว่าคนหนึ่งจะเล่นเป็นเป็นหน้าที่นะครับเป็นซีเคก็คือจะเป็นตัวของพาาไซต์คนนั้นก็ต้องเอาพยายามอยาก,กําจัดพาาไซต์ครับให้เหลือให้ได้คนนั้นก็จะชนะนะครับแต่ว่าทุกคนก็พยายามจะต้องฆ่าเอเลียนให้หมดนะครับก็เกมจะประมาณนี้ครับเป็นแบบแนวโคออฟเนาะแฮนด์แมเนจเมนว ต้องจำไพ่จำการ์ดอะไรประมาณนั้นนะครับก็นี่คือทั้งหมด10อันดับนะครับของ Rick and Morty นะครับโดยไต่อันดับมาเนาะคือเกมที่อยู่อันดับที่1,000 0กว่านี่ก็จะมีแบบหลายเกมอหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยแล้วก็ไต่มาจนถึงอันดับ1นะครับนั่นก็คือที่ผมบอกไปก็คือเกมเนี่ยแหละ r ล c กเล็กทั้วเล็กข้อการ์ดเกมนะครับอยู่ที่อันดับ3,758นะครับผมว่าจริงๆมีโอกาสนะที่ Rick and Morty จะมีเกมอื่นๆที่ แนวเมคคา닉มันดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องความที่มันเป็นตีเมติกแหละคือพอคนมันอยากเห็นภาพว่าลิเกมอร์ตี้แล้วเขาก็ถ้าไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องเนี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้อินมากก็ได้นะครับใครคิดเห็นยังไงนะครับให้คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องเราไปด้วยนะครับแล้วมีคลิปต่อไปนะครับก็จะได้ไม่พลาดนะครับแล้วสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าโมัวรอช้าเข้าไปซัพพอร์ตเราที่ Pat ติอ n นหรือถ้าอยากซัพพอร์ตเราทางเพลเพาก็สามารถซัพพอร์ตได้ทางอีเมลนี่เลย Thank you